อันนี้เราทำการ test ทดสอบตัว PC หกสิบขีดเจ็ดนะครับครับ เราก็ทำการ test ปั๊มดูก่อนนะครับผมครับ เบื้องต้นเราก็ดูเคส drain ครับผมครับ ตอนนี้ยังออกน้อยมากแล้วผมครับนิดเดียวยังยังไม่ได้ออกเท่าไหร่ จะสังเกตว่าน้ำมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะ ก็มาดูที่แรงดันเขานะ แรงดันตอนนี้ขึ้นไม่ได้ถึงสองร้อยแปดสิบบาร์ครับผมสามร้อยเลย โอเค เราก็มาดูที่เคส drain เขานะครับผมก็จะเห็นว่า drain ออกนิดเดียว น้อยมากครับผมครับ อันนี้ปั๊มก็ไม่ได้มีรั่วซึมอะไรนะ อันนี้เบื้องต้นเราลอง test ทดสอบแรงดันดูก่อนนะผมครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบตัวเกียร์ท้ายดูครับผมครับ อันนี้เดี๋ยวเรามา ทดสอบตัว ปั๊มช่วยเขานะครับ ก็ขึ้นได้ประมาณสี่สิบบาร์ครับ
ใด
อันนี้ปั๊มช่วยเขานะ เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เรา test เนี่ยเราลองยิง แอล เอส เข้าไปนะผมครับ เดี๋ยวจะลอง test แบบไม่ยิง แอล เอส ดู